ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Click Here Pro Video นะฮะก็วันนี้ก็จะมาสอนเทคนิคง่ายๆเกี่ยวกับ Photoshop นะครับ เป็นเทคนิคเกี่ยวกับการลบพื้นหลังแบบเนียนๆนะฮะซึ่งปกติเราลบพื้นหลังของภาพเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่นะครับ ซึ่งมันจะมีวิธีการลบแบบเนียนๆอยู่นะครับอ่าจะเป็นยังไงลองมาดูกันครับอ่าโอเค อันดับแรกผมจะมีรูปก่อนนะครับ ผมจะมีรูปภาพอยู่หนึ่งรูปนะครับ ซึ่งก็จะเป็นรูปภาพนี้นะฮะผมก็ไปเอามาจากเว็บ looney photography dot com นะฮะถ้าเกิดใครสนใจอยากจะใช้รูปนี้มาทดลองทำดูก็เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ข้างล่างวิดีโอนี้นะฮะ โอเค อ่า วิธีเลือกภาพก็คือให้เป็น รูปที่จะลบออกง่ายก็คือควรจะมีพื้นหลังที่เป็นสีเดียวกัน อย่างเช่น รูปภาพนี้นะครับ ก็จะเป็นสีแบบ อ่า น้ำตาลเกือบหมดนะครับ ก็จะ พื้นหลังก็จะเรียบๆหน่อยนะครับ หรือใครจะ ใครที่มีรูปภาพเป็นพื้นหลังสีขาวหมดเลยก็ได้ครับ ที่ถ่ายจากสตูดิโอสตูดิโอนะฮะ อ่า เราก็สามารถลบได้เหมือนกันนะฮะ ซึ่งผมจะลบ พื้นหลังออกแล้วเอาเฉพาะตัวคนนะฮะ แล้วก็เอาพื้นหลังใหม่มาใส่แทน นะฮะ อันนี้ผมจะ เดี๋ยวมาลองทำกันดูนะฮะ โอเค ทีนี้ ผมก็จะเปิดโปรแกรม Photoshop ขึ้นมานะครับ แล้วก็ เอารูปภาพนี้มาใส่นะครับ เปิดรูปภาพนี้เข้ามาปุ๊บ อ่า เราก็ได้รูปภาพนี้ออกมาละ ทีนี้รูปภาพนี้ มันก็จะเป็น layer background อยู่นะครับ ให้เราดับเบิลคลิกที่ layer background ตัวนี้ฮะ แล้วก็กดโอเค อ่า ให้มันเปลี่ยนเป็น layer ศูนย์ก่อน อ่า พอเปลี่ยนเป็น layer ศูนย์ปุ๊บ เราก็สามารถแก้ไขอะไรมันได้ละ ทีนี้ ให้เราสร้าง layer อีกหนึ่ง layer ครับ เพื่อให้เรารู้จะได้รู้ว่าเราลบพื้นหลังออกไป มากน้อยแค่ไหนแล้วนะครับ ซึ่งผมจะสร้าง layer ใหม่ขึ้นมา เป็น layer หนึ่งนะครับ แล้วก็เทสีเขียวลงไปนะครับ ก็ จะเปรียบเสมือนเป็น พื้นหลัง G Screen ที่เขาเอาไว้ถ่ายหนังนะครับ ไว้ถ่ายในหนังอะไรประมาณนี้ เนาะ ผมก็จะใช้พื้นหลังนี้ อ่าสีจากนั้นผมก็จะดึง layer หนึ่งลงมาไว้ ข้างล่าง layer ศูนย์นะฮะ อ่า ไว้เป็นข้างล่างก่อน พอเราลบพื้นหลังนี้ออกไปปุ๊บ มันก็จะเห็นพื้นหลังเป็นสีเขียวเลยนะฮะ อ่า โอเค วิธีลบนะฮะ เราก็จะใช้ เครื่องมือ อ่า ตัวนี้นะครับ Quick Selection Tool นะครับ ถ้าเกิดใครไม่มีก็ลองคลิกค้างนะครับ หรือว่าคลิกขวา แล้วก็เลือกเป็น พู่กัน รูปพู่กันแบบนี้นะฮะ จริงๆมีหลายเครื่องมืออยู่เหมือนกันนะครับ ที่ไว้ให้เราให้เราเลือกนะครับ แต่ถ้าเกิดเราต้องการความรวดเร็ว เราก็ใช้ Quick Selection Tool ตัวนี้นะฮะ อ่า แล้วเปลี่ยน อ่า พยายามเปลี่ยนตรงนี้เป็น บวกด้วยนะฮะ อ่า add to selection ตรงนี้นะฮะ อ่า เปลี่ยนเป็นเครื่องหมายบวกด้วยนะครับ เพื่อเราเพราะว่าเผื่อเราเลือกไปปุ๊บ คลิกค้างเลือกไปปุ๊บแล้วมันเลือกไม่หมดเนี่ย เราก็สามารถปล่อยแล้วก็ไปเลือกกดเลือกอีกรอบได้เลยนะครับ อย่างเช่น ผมคลิกไปปุ๊บ อ่า ได้แค่นี้อยู่แล้วก็คลิกอีกรอบเลือก เห็นไหมฮะ มันก็จะเลือกไปได้เรื่อยๆ เนาะ อ่า ผมก็จะเลือกเอาเฉพาะตัวคนนะฮะ อ่า ประมาณนี้ เอาเส้นผมด้วยนะครับ เลยมานิดมาหน่อยไม่เป็นไรครับ แต่ถ้าเกิดใครเผลอเลยออกมาเยอะแบบนี้ อ่า เราก็เปลี่ยนเป็นลบนะครับ เครื่องหมายลบ subtract from selection ตัวนี้นะฮะ แล้วก็ลบลง ลบมันเข้าไปนะครับ ให้มันอยู่แค่ตรงเส้นผมเนาะ อ่า ประมาณนี้ อ่า เครื่องหมายบวก เราก็บวกเพิ่มเข้ามา อ่า ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ผมก็จะได้แค่คนละ ทีนี้ อ่า ขอตรงนี้อีกนิดนึง อ่า ทีนี้พอเราเลือกคนเสร็จนะครับ เราได้คนเสร็จปุ๊บ ให้เราคลิกที่ตรงนี้ฮะ edge refine edge refine edge ตัวนี้นะฮะ กด เรากดเข้าไปเลยฮะ ปึ๊บ อ่า แล้วจากนั้นตรง view ตรงนี้นะครับ view ถ้าเกิดใครไม่เห็นสีเขียวแบบนี้นะ ไม่เห็น layer หนึ่งของเรานะครับ สีเขียวที่เราสร้างไว้ ให้เปลี่ยนตรงนี้นะครับ เป็น on layer ด้วยนะครับ เปลี่ยนเป็น on layer ปุ๊บ มันก็จะเห็นเป็นสีเขียวที่เราสร้างไว้นะครับ อ่า ทีนี้พอเราคลิก refine edge ตัวนี้ออกมาแล้ว refine edge ตัวนี้ออกมา ก็มันจะมีให้ปรับอีกรอบหนึ่ง ก็คือตรง radius ตรงนี้นะฮะ เราก็ติ๊กถูกตรง smart ด้วยนะครับ แล้วก็ปรับ radius ตรงนี้ให้เยอะๆหน่อยนะครับ ถ้าเกิดใครรูปใหญ่ก็จะเยอะๆหน่อยนะครับ ผมจะปรับไว้สักประมาณ สี่สิบห้า นะครับ อ่า ประมาณนี้ สี่สิบห้า อย่าเพิ่ง enter นะฮะ ถ้า enter คือกดโอเคไปเลยนะฮะ อ่า พอปรับ สี่สิบห้า ปุ๊บเนี่ย มันก็จะได้ประมาณนี้นะครับ จากนั้นสังเกตเห็นว่า อ่า ตัวคนนะครับ ตรงเส้นผมมันยังเป็นสีน้ำตาลอยู่เลยนะครับ พื้นหลังมันยังไม่หายไปหมดนะครับ วิธีจะให้มันหายไปหมดแบบเนียนๆ ก็คือเราจะใช้เครื่องมือตัวนี้ที่เป็นรูป อ่า พู่กันตรงนี้นะครับ ซึ่งมันสามารถปรับขนาดได้ตรงไซส์ข้างบนนี้นะครับ เราก็สามารถปรับขนาดให้มันใหญ่ขึ้นมาหน่อยนึง อ่า ประมาณนี้ แล้วก็ลบตรงขอบเส้นผมพวกนี้ออกนะครับ เห็นไหมฮะ อ่า พอเราลบออกมันก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ตรงส่วนที่เราไม่ต้องการออก อ่า ลบปุ๊บ เห็นไหมฮะ เนียนขึ้นมาเยอะเลยนะครับ ปึ๊บ อ่า โอเค ตรงนี้นิดนึง ตรงนี้นิดนึง อ่า โอเค ประมาณนี้นะครับ อ่า แล้วที่เหลือเราก็ไปเอายางลบไปขัดเกลาเอาภายหลังนะฮะ โอเค ทีนี้ อ่า เราต้องการแค่ตัวคนนะ เราก็มาตรง input ตรงนี้นะครับ เปลี่ยน selection ตรงนี้เป็น new layer นะครับ ก็คือมันจะสร้าง layer ใหม่มานะครับ มันสร้าง layer ใหม่มาที่มีเฉพาะตัวคนนี้แล้วไม่มีพื้นหลังนะครับ อ่า เราก็ลองเลือกเป็น new layer นะครับ แล้วกดโอเคปุ๊บ อ่า รอแป๊บหนึ่งปุ๊บ อ่า มันก็จะสร้าง layer ใหม่ขึ้นมานะครับ เป็น layer ศูนย์ copy ตัวนี้นะครับ ส่วนตัวนี้มันก็จะปิดตาไปนะครับ โอเค ที่เหลือเราก็แค่เปลี่ยนพื้นหลังนะ ใครจะเอาเป็นน้ำตก ป่า ทุ่งหญ้า ทะเล ภูเขา ก็แล้วแต่เรานะ ก็มันก็จะได้ประมาณนี้นะครับ อ่า โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ไว้ก่อนนะครับ ใครอยากติดตามคลิปต่อไปก็กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ไว้ด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ